ส่วนกรณีคุณชอลาแวนานะครับที่ติดต่อมาทาง inbox เนี่ยนะครับเพื่อจะหางานทำเนี่ยขอให้โทรมาใหม่นะครับให้โทรกลับมาใหม่ที่หมายเลขนี้ครับ 081-715-9551 ถึง 3 นะครับ นะคุณชอลาแวนานะครับที่ติดต่อใน inbox และต้องการหางานทำนะครับส่วนท่านนี้นะครับคุณอายิซะ ดะสงนะครับนะเป็นคนพิการประเภท 3 แจ้งขอรับรถเข็นให้กับทางตนเองใช่ไหมคุณอายิซะสวัสดีครับ
ค่ะ
คุณอายิซะ
ค่ะ
ป่วยเป็นคนพิการประเภท 3 เรื่องการเคลื่อนไหวใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เป็นมาตั้งแต่เกิดหรือเป็นเมื่อไหร่ครับ
เป็นแต่เป็นเบาหวานนี่แหละ35ค่ะ
เป็นมากี่ปีนะ
เป็น สิบ สิบปีกว่าแล้วค่ะ
ก็คือแต่เดิมเป็นคนปกติแต่ว่า มีอาการป่วยโรคเบาหวาน
ใช่ค่ะ
ความดันเป็นสาเหตุให้เราไม่สามารถที่จะใช้ชีวิตปกติเลยกลายเป็นคนพิการ
ใช่ค่ะไม่มีติดค่ะไม่มีสงข้างนะคะ
อ๋อตอนนี้จะอยู่ที่ไหนนะครับ
อยู่โกใต้ค่ะเนี่ย รามันนี่ค่ะ
ที่ให้ข้อมูลไว้คือบ้านเลขที่
15ค่ะ
หมู่
ฮะหมู่สองค่ะ
2
ใช่ค่ะ
ถนนโกตารามัน
ใช่ค่ะ
ตำบลโกตาบารู
เออ
ใช่ไหม
<laughs> ใช่ค่ะ
อำเภอรามันจังหวัดยะลานะ
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้มีหน่วยงานอะไรเข้าไปช่วยเหลือคุณอายิซะบ้างไหม
มีคน นี่แหละมันกวาดบ้านค่ะ มากวาดบ้าน
หมายถึงว่าหน่วยงานภาครัฐเนี่ยเคยมีใครเข้าไปช่วยเหลือคุณอายิซะบ้างไหมครับ
มีค่ะ
เป็นอะไรเป็นเจ้าหน้าที่จากเทศบาลหรือว่าเจ้าหน้าที่โรงพยาบาล
เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลค่ะ
อ๋อเป็นเจ้าหน้าที่
ใช่ค่ะ
โรงพยาบาล
ใช่ค่ะรามัน
อ๋อเป็นเจ้าหน้าที่พวกสพสตโรงพยาบาลรามัน
ใช่ค่ะ
นะครับเขาลงไปให้การช่วยเหลืออะไรยังไงครับ
กวาดบ้านแล้วก็ ทำทุกอย่างค่ะอยู่ในบ้าน
อ๋อเข้าไปช่วยเหลือดูแลวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของคุณอายิซะเหรอครับ
ใช่ค่ะ
แล้วคุณอายิซะมีครอบครัวไหม
ตอนไม่มี
แล้วอยู่กันกี่คนนะฮะ
ลูกสาวสองคน
อ้าวตกลงมีครอบครัวไหมครับ
มีแต่ว่าเขามีเมียใหม่ค่ะ
อ๋อก็คือตอนนี้คืออยู่กับลู
ใช่ค่ะ
กชายลูกหญิง
ลูกสาวค่ะ
ลูกสาว
ใช่ค่ะ
กี่คนครับ
หนึ่งคน
ลูก
คนสุดท้อง
ตกลงคุณอายิซะ
ใช่ค่ะ
มีลูกกี่คน
สี่คน
มีลูก4 คน
ใช่ค่ะ
นะแล้วตอนนี้ที่อยู่กับคุณอายิซะเนี่ยกี่คน
สองคน
2 คนนะ
ชายคนหนึ่งหญิงคนหนึ่ง
2 คนนี้เขาเรียนหนังสือหรือว่าเขาทำงาน
ลูกสาวไม่ได้เรียนค่ะ
ยังเรียนอยู่
เขา ไม่ค่ะเรียนสักโรงพยาบาลบ่อย เขาเลยไม่ได้เรียน แต่นี่เขาจะเรียน
ตกลงน้องลูกสาวของคุณอายิซะนี่ หยุดเรียนไปใช่ไหม
หยุดค่ะ
อ๋อ เอาอย่างนี้นะทีมงานของเราเนี่ยนะครับนะ
ค่ะ
สื่ออาสาประชาชน ช่วยคนพิการเนี่ยประสานงานไปที่คุณนันทิดา ชัยลาภนะครับปลัดเทศบาลนะ
ค่ะ
ปฏิบัติหน้าที่แทนนายกรัฐมนตรีนายกเทศมนตรีตำบลโกตาบารูอ่ะ
ค่ะ
เขาจะส่งเจ้าหน้าที่ลง ไปหาคุณอายิซะนะครับ
ค่ะ
วันนี้นะ
วันนี้เลยค่ะ
มีใครอยู่บ้างไหมเนี่ย
มีค่ะ
ให้อยู่คุยกับทางเจ้าหน้าที่หน่อยนะเพราะว่าทางคุณนันทิดาชัยลาภเนี่ยนะครับเป็นปลัดเทศบาล
ค่ะ
เขาทำหน้าที่แทนนายกเทศมนตรีตำบลโกตาบารูเนี่ยเขาจะได้
อ่า
ดูว่ามีความจำเป็นอะไรยังไงบ้างบ้านของนี่บ้านที่ส่งภาพมาคือเป็นบ้านของคุณอายิซะ ดะทรงเหรอ
ใช่ค่ะ บ้านตัวเองค่ะ
บ้านหลังนี้ตอนนี้คืออยู่กัน3 คนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นะ3 คนเพราะฉะนั้นคือคุณอายิซะนะคุณอายิซะดะสงเนี่ยนะ1 คนแล้วก็มีลูกสาวอีก2
ค่ะ ใช่ ค่ะ
คน
ใช่ค่ะ
เป็น3 คนที่พักอาศัยอยู่ที่นี่
ใช่ค่ะ
แล้วมีรายได้จากอะไรครับ
ไม่มีค่ะพอดี ในเงินพิการนี่แหละ
เอาแล้วกินอยู่ยังไงอ่ะ
<laughs> ลูกให้
ก็นั่นน่ะสิถามว่าบอกลูกให้ลูกให้แล้วเราว่าอยู่3 คนเนี่ยมีเขาทำอาชีพอะไรอ่ะเลี้ยงลูกให้เนี่ย
อ๋อลูกทำงานเสกเหล็กค่ะ
ฮะ
ทำงานเสกเหล็ก
หมายถึงลูกสาว2 คนไปทำงานใช่ไหม
ลูกสาวคนเดียวลูกชายคนหนึ่ง ลูกชายก็มีลูกครอบครัวไปแล้ว
ไม่เอาตอนที่ตอนนี้ที่อยู่กับคุณอายิซะเนี่ย กี่
ใช่ค่ะลูกสาวคนเดียว
ตกลงคนเดียวสองคนเพราะเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะไปพบคุณอายิซะนะ
ใช่ค่ะ
เอาอย่างนี้
ค่ะ
ทาง ทีมงานของเราประสานไปที่ท่านปลัดเทศบาลนะครับท่านปลัดนันทิดาชัยลาภสวัสดีครับท่านปลัดครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณท่านปลัดด้วยนะครับที่กรุณาให้ทางอาสามาช่วยเพื่อคนพิการได้ประสานกับไปนะคุณอายิซะสวัสดีครับ
ค่ะฟังอยู่ค่ะ
อยู่กับท่านปลัดนะครับท่านปลัด ครับคุณอายิซะเนี่ยมีลูก4คนนะครับตอนนี้ก็มีคนดูแลอยู่2คนที่อยู่กับคุณอายิซะนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ขอความกรุณาว่าตอนนี้คือเป็น ไม่สามารถจะเดินได้เลยอะ
เดินไม่ได้จริงๆค่ะ สองข้างเลยค่ะ
ท่านปลัดครับท่านอย่างนี้เราจะมีพอจะเจ้าหน้าที่ไปดูเรื่องของความเป็นอยู่ได้ไหมครับท่านปลัดครับ
ค่ะทางเทศบาลเข้าไปช่วยเหลือเบื้องต้นในการปรับสภาพพื้นสภาพบ้านนะคะ
ครับ
ค่ะได้เข้าไป บ้านสำหรับผู้พิการ
อ๋อหมายถึงส่งเจ้าหน้าที่ไปเข้าไปแล้วใช่ไหมครับท่านปลัด
ค่ะ อยู่ ค่ะจนเคสนี้ปรับสภาพบ้าน
อ๋อดีใจ
เข้าไปช่วยค่ะ
คุณอายิซะ
ค่ะ
ท่านปลัดมาส่งเจ้าหน้าที่ไปแล้วไปดูแลด้วยว่าบ้านอยู่อะไรยังไงนะ
ค่ะ
แล้วท่านปลัด ย้ำว่าจะเข้าไปดำเนินการการปรับปรุงใช่ไหมครับท่านปลัด
ค่ะได้มีการ ปรับบ้านเดียว
อ๋อ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ณตอนนี้นี่จะ ทาง รถเข็นนี่ อ๋อคุณอายิซะ
ค่ะ
เดี๋ยวทางเรื่องรถเข็นที่มีความจำเป็นเนี่ยนะครับทางอาสามาช่วยเพื่อคนพิการเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เราจะดำเนินการจัดส่งไปให้ก็ต้องขอความกรุณาท่านปลัดด้วยนะ ท่านปลัดนันทิ
ค่ะ
ค่ะ
ดาชัยราชนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
นะว่าเดี๋ยว ท่านได้ส่งเจ้าที่ไปตรวจสอบว่าเป็นคนพิการแล้วก็มีฐานะยากจนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
อ๋อนะฮะ
อืม
เป็นฐานะยากจนนะเดี๋ยวจะได้มีการนำรถเข็นส่งไปให้ด้วยแล้วก็ขอความกรุณาท่านปลัดด้วยแหละส่งไปส่งมอบกันนะครับนะ
ค่ะ
ค่ะยินดีค่ะ
ค่ะ
ทีนี้
ค่ะ
ท่านปลัดครับเวลาส่งเจ้าหน้าที่ไปนะฮะเวลาส่งเจ้าหน้าที่ไปนี่ เวลาส่งเจ้าหน้าที่ไปนี่ส่งลงไปในพื้นที่นี่ต่อรอบนี่ ทุกเดือนไหมครับหรือว่ายังไงฮะ
อ่าในรอบปีงบประมาณที่ผ่านมานะคะปีงบประมาณ68ที่ผ่านที่มีการปรับสภาพให้ค่ะแต่ว่าถ้าว่าการติดตามนี่ จะเข้าไปดำเนินการที่อีกครั้งหนึ่งนะคะว่า ค่ะ
อ๋อตอนนี้นะครับเราได้สายของทาง ผู้ที่เป็นผู้นำรถเข็นมาให้ทางอาสามาช่วยเพื่อคนพิการส่งมอบให้กับผ่านไปทางท่านปลัดนะครับเพื่อส่งมอบให้ทางคุณอายิซะ ดะทรงนะครับนะ
ค่ะ
ท่านอากูเมาฮะอากูเมานี่เป็นชื่อที่คนทั่วไปจะรู้จักเลยนะ
ค่ะ
ทางท่าน กิตติธนวัฒน์ครับ อากูครับ
ค่ะ
อากูครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
กำลังออกอากาศสดกับทางอาสามาช่วยเพื่อคนพิการครับอากูครับอยู่กับท่านปลัดนะ
ครับผม
อยู่กับท่านปลัด เทศบาลนะปลัดเทศบาลที่โกตาบารูอะครับนะ
ครับผม
แต่มี ทางคุณอายิซะนะครับเป็นผู้ป่วยติดเตียงและมีความจำเป็นต้องขอรับรถเข็นนะฮะอากู
ครับผม ครับผมครับผม
ก็เลยแจ้งขอความกรุณาไปทางอากูด้วยนะนายกสมาคม ศิษย์เก่าพ่อปู่นะ
ครับผม
อากู จะสามารถดำเนินการได้เลยใช่ไหมครับอากูครับ
ได้ครับผมตามสบายเลยครับผม
นะ ดีใจไหมนะครับคุณอายิซะครับ
ดีใจมากเลยค่ะ
นะตอนนี้ทางอากูนะฮะนายกสมาคมศิษย์
พ่อปู่เจ้าหยีโกหง
พ่อปู่เจ้ายีกอฮงนะครับส่งเสริมความสามัคคีนะกิติธนวัฒน์เจ้าโกนันนะครับมามอบผ่านทางรายการอาสามาช่วยเพื่อบริการได้ส่งไปที่บ้านเลขที่
ค่ะ
15 หมู่ 2 นะฮะ
ค่ะ
โกตาบารูรามันยาราแล้วก็ผ่านช่างท่านปลัดนันทิดาชัยลาภนะครับปลัดเทศบาลที่ท่านดูแลในฐานะของที่ท่านปฏิบัติหน้าที่แทนท่านนายกเทศมนตรีโกตาบารูนะท่านปลัดนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณท่านปลัดด้วยนะครับขอบคุณทางอากูเมานะอากูนะ
ครับผมครับผม
ขอบพระคุณอย่างมากเลยครับทั้งสองท่านนะครับแล้วก็ยินดีกับทางคุณอายิซาด้วยให้เจ้าหน้าที่เขาได้ดูแลเพิ่มเติมนะครับนะ
ครับโชคดีครับพี่เฮงครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณครับ
ครับ
ค่ะสวัส
ค่ะ
นี่เป็นเรื่องที่เราปิดท้ายให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะครับในเรื่องของการช่วยเหลือของอาสามาช่วยเพื่อคนพิการทุกท่านเนี่ยนะครับสามารถที่จะส่งข้อมูลเข้ามาได้ผ่านไหนฮะผ่านช่องทางทาง Facebook ก็ได้นะครับผ่านช่องทางทาง LINE ก็ได้นะ Facebook ก็ทางไปทาง Facebook ก็ผ่านอาสามาช่วยเพื่อคนพิการนะครับทาง LINE ก็ส่งข้อมูลเข้ามาทาง LINE นะครับนะซึ่งทาง LINE ของเราก็สื่ออาสานะครับนะใส่แอดนะ SUESA นะครับหรือทางเว็บไซต์ก็ www สื่ออาสาประชาชนนะครับง่ายๆเลยเบอร์โทรศัพท์ก็ 0817159551 ถึง 3 นะครับทุกท่านสามารถติดตามรายการอาสามาช่วยเพื่อคนพิการได้วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับเวลาดี 9 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกาซึ่งได้รับการสนับสนุนนะฮะงบประมาณการผลิตรายการจากกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิต รับการสนับสนุนนะงบประมาณการผลิต รายการนะครับจากกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับขอบคุณมากเลยขอบคุณน้องบอยด้วยนะฮะน้องบอย คนทรไกลสุวรรณนะครับที่อยู่ด้านซ้ายมือผมนะฮะมาทำหน้าที่ถ่ายทอดเรื่องราวทั้งหมดนี้ให้วันนี้ผมพจน์โพสีพร้อมทีมงานขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ
แม้ตาจะมืดแต่ใจยังมองเห็น โลกที่เป็นด้วยรักไม่เคยจาง แม้เสียงเงียบหายแต่ใจยังร้องดัง บอกทุกอย่างผ่านหัวใจที่มั่นคง แม้ทางเดินจะขรุขระบาง แต่เราอยู่ข้างเธอเสมอ